บ้า เพิ่งโยนบุฟเฟ่ให้นะครับ พี่แซมบอกร้อนอีหลี ร้อนแหง ปาล์มก็เพิ่งให้น้ำครับ ฉีดน้ำฉีดอะไรไป พี่แซมก็ กินเข้าไปนะ อากาศร้อนมากครับ ไม่กล้าเปิดพัดลมนะครับ ควานเขาไม่อยู่ เดี๋ยวจะ ปั่นเอามือ อันตรายอันตราย สำหรับช้างที่ไม่เคยอยู่นะ ลมก็แรงนะครับ ลม แดดแรงมาก ศูนย์จุดห้า อร่อย แซ่บ มือก็ทายาเรื่อยๆครับ ก็เริ่มหาย เดี๋ยวเย็นๆก็ไปรับเจ้นะครับ ตอนนี้แม่ก็ดูพี่แซมยามเที่ยงก่อน กินสบายใจ อร่อยเหาะ พี่แซมหันหน้ามาหาเราแล้วครับ พี่แซมกำลัง จกเรานะครับผม พี่แซม ยังไม่รู้ถึงความ น่ากลัวของ เสือน้อยนะครับ มาจกเสือน้อยเนี่ย แซมหาเรื่องเสือน้อยเหรอ กินอร่อย อืม อร่อยดีมีประโยชน์ ไม่เชื่อว่าช้างเขากินแค่ พืชพันธุ์อาหารนะครับ เขาก็สามารถโตได้เนาะ โปรตีนจาก พืช สามารถทำให้เขาใหญ่โตมโหฬารบิ๊กขนาดนี้ได้ เวลาเขากินเนี่ยดูมีความสุขดีนะ แอวเง่า หน้านี้ เวลา ฝนไหมให้เวลาตาก ตากเขาเรียกอะไร ตาก ตาก ผ้าเนี่ยโอ้โห มันแห้งได้สะใจมากเลยนะ แห้งแบบแห้งเหมือน เหมือนใช้เครื่องอบผ้าแต่ผมก็ไม่เคยใช้หรอกนะครับ แต่ผมก็แค่คิดว่าอบผ้ามันก็คงจะผ้าออกมาจาก ตู้อบมันก็คงจะแบบ อุ่นๆถูกไหม อุ่นๆ ผ้าจากตู้อบก็คงจะอุ่นๆ เห็น เอฟ ซี บางท่านเม้นบอกสะดวกสบายมาก เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ ทั้งลมแรงทั้งอะไร ถอย มองมาหาทำไมเนี่ยฮะ วนเวียนแต่เรานั่นแหละจะเอารู้อยากกินหญ้า แต่เขาก็เอามาให้หรอกตอนเย็นน่ะ หางใช้เลซิ่งทำ <laughs> เอฟซีทักมาในไลน์ว่า หางช้างนี่ใช้เรซิ่นทำหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ เป็นแท้นะครับผม ถ้าผมขายของปลอมนี่หมดเลยครับชื่อเสียง อืม ไปแล้ว บ่ายสามบ่ายสี่เดี๋ยวไปรับเจ๊ไพมากลับบ้านแวะไปดูเพิ่มด้วย สวัสดีครับ